นะครับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับในการทำโครงการนะฮะ ก็จะมีอยู่หลายชุดด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจาก MOU นะครับกับภาครัฐบาลใบยั่งยืนสิ่งแวดล้อมนะครับ Feasibility นะครับ IEE เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ Basic Design PDA นะครับ PPA แล้วก็ CA นะฮะ Concession Agreement นะครับในลักษณะที่เป็นใบสัมปทานนะครับที่เรารู้กันนะฮะ เราร่วมทุนร่วมค้า กับต่างประเทศนะครับ เราก็ใช้ Shareholder Investment Agreement นะครับเป็นสัดส่วน ของผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็สัดส่วนผลตอบแทนตามที่ตกลงกันนะครับ
Build Operate Transfer คืออะไรนะครับ BOT นะครับ อย่างโครงการที่เป็น Infrastructure ใหญ่ๆ อย่างโรงไฟฟ้า นะครับ เราก็ใช้ในลักษณะ BOT คือสร้าง Operate แล้วก็ โอนถ่ายให้กับรัฐบาลนะครับ ซึ่งรัฐบาลก็จะมี สัมปทานให้ว่า 30 ปี 50 ปี 90 ปีนะครับ ซึ่งระยะสัมปทานเหล่านี้นะครับ เจ้าของโครงการอย่างเราเองเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ Operation Project นี้นะครับ ในการผลิตไฟฟ้าขายสร้างแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นะฮะหลังจากหมดอายุสัมปทานนะครับ เราก็ต้องคืนโครงการนี้ไปให้กับภาครัฐบาลนะครับ สมมุติว่า สัมปทานมันสิ้นสุด 90 ปีนะครับ ภาคเอกชน สร้างไฟขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบอายุสัมปทาน 90 ปีก็ต้องคืนโครงการนี้ให้กับภาครัฐบาล นี่คือคำว่า Build Operate Transfer นะครับ ซึ่งโครงการส่วนใหญ่ก็จะเป็น Infrastructure นะครับ ถนนน้ำไฟนะครับ อย่างโรงไฟฟ้านะครับ ก็จะมี Power Purchase Agreement นะครับ เป็น สัญญาซื้อขายไฟที่มันมีความชัดเจนแน่นอนตามอายุสัมปทานนะครับ อย่าง การไฟฟ้าลาวรับซื้อไฟจากโรงไฟฟ้า 25 ปี 30 ปี 50 ปีก็ว่าไปนะครับ ตามสัญญานะครับ นี่คือ ความหมายของคำว่า Build Operate Transfer นะครับ นะฮะสรุป Build Operate Transfer ก็คือ ใช้ในการลงทุนโครงการ ขนาดใหญ่ที่เป็น Infrastructure นะครับ ส่วนมากจะเป็น Large Project นะฮะ Large Project Scale Infrastructure นะครับ แล้วก็มีระยะเวลาสัมปทานที่ชัดเจนนะครับ 25 ปี 30 ปี 50 ปี 90 ปีนะครับ นะหลังจากที่ ภาคเอกชนพัฒนาโครงการขายไฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ผลกำไรตอบแทนกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอครบอายุสัมปทานก็ต้องคืนโครงการนี้ให้กับรัฐบาลไปนะครับ ที่เรียกว่า Build Operate Transfer นะครับ นะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมผมก็จะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ